ว้ายตัวนั้นแย่งอ่ะ
<laughs> ให้ตัวนี้ดิ จิ้มเป็นหรือเปล่า ชิ้นเล็กนี่ลูก
โอ้มันแย่งกันอันไหนมันหล่นอีกตัวก็จิ้ม
อ่ะเบาๆเบาๆอ่ะถือดีๆ เบาๆให้ตัวนี้สิ เออ ยื่นไปอีก ปล่อย เออ นั่นแหละ
หนูไม่ได้ปล่อยแต่มันคาบ
เออ มันคาบเอง เอาชิ้นเล็กก่อน เดี๋ยวมันติดคอ
ชิ้นใหญ่ขึ้นทีหลังโอ้
ชิ้นใหญ่ไม่ได้ เดี๋ยวมันติดคอ
แย่งทำไม ฮะ
เบาๆ เออ
ถ้าหนูไม่ได้ส่งมันยังกินได้
<laughs> จ้ะ เอา
น่ารักดิ โอ้โห มาจ้า
เอาไม่ให้มันคาบเอาสิ ไม่เอาให้มันอ่ะ อย่าไป
กิน
เออกิน
กินแล้ว
<laughs>
กินฟาง
เอาให้ตัวนู้น อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งกินหน่อยสิ
เอาให้ดีๆอย่าให้มันร่วงสิลูก
กินใบไม้เข้าไปด้วย
เออ คำใหญ่เลย เออ เห็นไหม
ได้กินทั้งสัตว์แต่มันกินใบไม้
เอาใบไม้ออกก่อน ใบไม้ออกก่อน โอ้ย ใบมะขามติดไปมา ไม่เป็นไร
ไม่
ใบมะขามออก มันจะติดคอ โอ้เก้า เอาแต่มัน เอา
ตามใจ ให้เลือด
ให้มันไป เอาคีบดีๆสิลูก
ไม่ได้
หืม
เพื่อเจ้าบ่
ไม่ให้ตัวนั้นมั่งสิ
เอาเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
หนูให้ตัวนู้นพ่อให้ตัวนั้น
เออเอา
ให้หนูไม่ตะเกียบไปสองอันเลย
ไม่ต้องก้าวเอานี่มาเอานี่ เอาทีละอัน
วางเครื่องตัวได้
เออ เอาเบาๆให้มันเร็วๆ อ่ะค่อยๆยื่น
ตรงน้ำเลย
ไม่ต้องเดี๋ยวมันตกน้ำ อิ่มแล้วเลย เออ
ยังเลย เอาอีก
พอแล้วมั้งลูกอิ่มแล้ว
ยังอ่ะหนูว่ายัง พ่อจิ้มไม่ได้อ่ะ จิ้มไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อทำให้ มันอิ่มแล้วลูก
ได้แล้ว
เอาสุดท้ายแล้วนะ นั่นไง
โอ้ย บอกแล้วยังไม่อิ่ม
<laughs> เหรอ
ตัวนั้นแย่งเหมือนกันว้าย
เออน่ะมันมากินเอง
โว้
อ่ะคีบดีๆสิ
หิวแน่ๆเลย
คีบดีๆคีบดีๆ
หิวแน่ๆเลยพ่อ
เออ เอา
หิวน่ากินน่ากิน
เออ เอาไปใกล้ๆมันสิลูก ปล่อย เออ โอเค
เอาอีกตอนนั้นยังไม่ได้กินเลย
มันอิ่มแล้ว เห็นไหมน่ะ
ยังเลย
หืม
เพราะมันอ้าปากอยู่ตะเกียบอะ มันอ้าปากตะเกียบ ทำไมถึงมันไม่ชอบหนอนอะ
ไม่รู้ลูก
นกอะไรไม่ชอบหนอน
เอาแล้วหนูชอบหนอนไหมล่ะ
ไม่
เออ นกก็ไม่ชอบ ให้มันใกล้ๆสิคะ เอาแย่งกันเลยนะ เอา
จูบ
<laughs> เอา
<laughs>
<laughs>
มันแย่งกันตอนหนูไม่ต้องการ
เอาคีบเร็ว
พ่อเอาสองชิ้นพร้อมกันไหม
ๆไม่ได้
ให้พ่อให้อีกตัวแล้วหนูให้อีกตัว
เออเอา
ไอ้หนูให้มั่ง
เดี๋ยวพ่อหาชิ้นเล็กก่อน
ชิ้นไหนอ่ะ ชิ้นคงได้
นี่
โอ้
<laughs>
งั้นหนูจะแกล้ง
จะไปแกล้งทำไมล่ะ
ให้อีกตัวมั่งสิ เข้าใจไหม
เดี๋ยววันหลังไปขโมยจระเข้นะตั้มมาให้นกกิน
ไงตก
เดี๋ยวพ่อทำ
ให้หนู
ดีถือดีๆค่ะ
นี่ หางมันจุ่มน้ำอ่ะ
มันชอบอยู่ใกล้น้ำเย็นอิ่มแล้วลูกไม่ร้องละ พอแล้วนะ
ยังลองให้อีก
พอแล้วค่ะ
ลองให้ดูก่อน
ไม่เอาพอแล้ว
ลองให้ดูก่อนพ่อ
พอแล้วนะ
ลองให้ดูก่อน
มันอิ่มแล้ว
ลองให้ดู เว้ย ตก
ยื่นให้มันเลยมือยื่นไปเลย
ไม่อะ
เอามือยื่นไปเลย
เอาไม่เอาชิ้นใหม่
มันไปแล้วมันอิ่มแล้ว
ไม่อีกตัวหนึ่งตัวนี้
อ่ะเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ ให้หนู
เห็นไหม
ให้หนู อ้าว บอกแล้ว
<laughs> ดึงมาเออ
ยังกินอยู่
เบาๆมันอิ่มแล้วนะเห็นไหมมันเช็ดปากมันแล้วนะ
เช็ดปากได้อะไรอ่ะ
ฟางไงคะ
อ้าวไป กินฟางทำไม
มีชิ้นเนื้อติดอยู่
แต่มันก็ยังกินอ่ะ กินฟางทำไมหิวเหรอ พ่อทำไมถึงมันกินเยอะกว่าปกติ
อย่าปล่อย
พ่อซื้อเนื้อไปให้นกทุกวันเลยตอนอยู่บิ๊กซีไอ้หนูให้
ชิ้นใหญ่ไปหนูให้อะไรล่ะ
หนูอยากให้อ่ะ
ฮะ
หนูอยากให้อ่ะ หนูชิ้นเล็กพ่อชิ้นใหญ่
เออไป ล่วงเห็นไหมพ่อบอกแล้ว อิ่มแล้วค่ะ
ทำไมตรงนั้น
ไว
ยัง
พอแล้ว
พอแล้วนะ
พอแล้วพอแล้ว
แต่หนูอยากให้มันเปิดกรงอยู่อะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันวิ่งหนี พอแล้วนะบายบาย
เอาตะเกียบขอหน่อย
พรุ่งนี้ก็ให้เอาไว้นี่แหละเอาไว้ไม่ต้องค่ะ เอาไว้นี่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้มันใหม่ ใจไหม
เอาอะไรให้มันเล่นก่อนนะ
มันเล่นไม่ได้